เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ ตอนนี้การเงินมีเรื่องที่จะมีรายได้เข้ามาทางตรง ส่วนรายได้จากช่องทางอื่นยังไม่มี เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งแรกๆจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จในภายหลัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์พัฒนาไปตามกาลเวลา ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นกับจะต้องมีปัญหา เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะปวดหัวเพราะรับภาระหนัก ควรทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เริ่มจากความจริงจังความรักมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาชอบสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องของการงานสิ่งที่คุณคิดว่าแน่นอนอาจจะไม่แน่นอนอีกต่อไป เพราะฉะนั้นจะคิดจะทำอะไรต้องวางแผนก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็สงสารความรักของของเขา เพราะต้องทำงานหนักทั้งเครียด ส่วนคนโสดได้พูดคุยกับใครบางคนแต่ยังไม่ถึงขั้นคบหาดูใจ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินเก็บเงินไม่อยู่เพราะมีรายได้เข้ามามากแต่รายจ่ายมากเลยเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีเกณฑ์วางแผนขยับขยายหน้าที่การงานไปแบบเงียบๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัว ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหากคิดจะลงทุนหรือเสี่ยงดวงก็ต้องรอไปก่อน เรื่องของการงาน การงานตอนนี้องค์กรต่างๆที่คุณทำอยู่ก็มีขีดจำกัดกรอบจำกัดที่ทำให้คุณไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดีมาก หากจะลงทุนทำอะไรมีโอกาสได้ผลตอบแทนดี เรื่องของการงานยิ่งทำงานร่วมกับคนหมู่มากตอนนี้ยิ่งเหนื่อยเหนื่อยมากแบบสุดๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องปกติสุขไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนดีและมีการศึกษา สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินไม่ลงตัว เพราะยังมีแนวโน้มว่าจะได้ผลตอบแทนแบบช้าๆ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณกำลังเดินทางหรือดำเนินการอะไรบางอย่างวางแผนทำอะไรตอนนี้ ดูแบบเงียบไปหมด บอกไม่ถูกเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก ความรัก ความห่วงใย ตอนนี้มีให้กันเสมอๆ ส่วนคนโสด โสดที่ยังไม่แน่ไม่นอน ยังหาความจริงจังจริงใจจากใครไม่ได้เลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ